ยังคงมีความเคลื่อนไหวนะคะในประเด็นที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของทางเศรษฐกิจโดยเฉพาะเรื่องเกี่ยวข้องกันกับข้าวไทยของเรานะคะที่กรมการค้าต่างประเทศปรับเป้าส่งออกข้าวไทยปีนี้เป็น แปดจุดสอง ล้านตันหลังจากที่ครึ่งปีแรกทำได้แล้วกว่า ห้า ล้านตันให้จับตาดูต่อไปเนี่ยนะคะสำหรับมาตรการส่งออกข้าวของอินเดียหลังการเลือกตั้งใหม่นะคะนายรณรงค์พูลพิพัฒน์อธิบดีกรมการค้าต่างประเทศนะคะบอกว่าสถานการณ์ส่งออกข้าวไทยในช่วงครึ่งแรกปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คือช่วงเดือนมกราคมถึงมิถุนายนมีปริมาณ ห้าจุดศูนย์แปด ล้านตันเพิ่มขึ้น ยี่สิบห้าจุดหนึ่งสองเปอร์เซ็นต์ จากช่วงเดียวกันของปีก่อนและมีมูลค่า หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยสามสิบหก ล้านบาทเพิ่มขึ้น ห้าสิบห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ จากช่วงเดียวกันของปีก่อนเป็นผลมาจากผู้นำเข้าข้าวมีความต้องการข้าวเพื่อใช้บริโภคและเก็บเป็นสต็อกเพื่อความมั่นคงทางอาหารประกอบกับอินเดียยังคงใช้มาตรการควบคุมการส่งออกข้าวและเงินบาทอ่อนค่าทำให้ราคาข้าวไทยอยู่ในระดับที่แข่งขันได้ ส่วนแนวโน้มสถานการณ์การส่งออกข้าวไทยในช่วงครึ่งปีหลังของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จากการหารือกับสมาคมผู้ส่งออกข้าวไทยพบว่ามีปัจจัยบวกจากการที่ประเทศผู้นำเข้าสำคัญอย่างฟิลิปปินส์และอินโดนีเซียยังคงมีความต้องการนำเข้าข้าวจากเอกชนผู้ส่งออกข้าวอย่างต่อเนื่องเพื่อบรรเทาผลกระทบจากอัตราเงินเฟ้อและภัยแล้งโดยรัฐบาลฟิลิปปินส์นะคะมีคำสั่งปรับลดอัตราภาษีนำเข้าข้าวจากเดิม สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เหลือ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จนถึงปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เพื่อควบคุมแรงกดดันเงินเฟ้อของสินค้าข้าวภายในประเทศและคาดว่าปีนี้ฟิลิปปินส์มีแนวโน้มนำเข้าข้าวสูงถึง สี่จุดเจ็ด ล้านตัน ในขณะที่อินโดนีเซียมีแนวโน้มนำเข้าข้าว สามจุดหกศูนย์ ถึง สี่จุดสามศูนย์ ล้านตันซึ่งก็ขึ้นอยู่กับปริมาณผลผลิตจึงเป็นโอกาสในการส่งออกข้าวของประเทศผู้ส่งออกนอกจากนี้ยังมีแรงหนุนจากปริมาณผลผลิตข้าวนาปีของไทยที่จะออกสู่ตลาดในช่วงไตรมาสสุดท้ายของปีที่คาดว่ามีแนวโน้มเพิ่มขึ้นจากปีก่อนเพราะมีปริมาณน้ำฝนและปริมาณน้ำสำหรับเพาะปลูกเพิ่มขึ้นจากภาวะเอลนีโญคลี่คลายส่งผลให้ราคาข้าวไทยมีแนวโน้มปรับตัวลดลงและแข่งขันได้มากขึ้นดังนั้นกรมการค้าต่างประเทศและสมาคมผู้ส่งออกข้าวไทยจึงปรับคาดการณ์การส่งออกข้าวไทยทั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพิ่มขึ้นเป็น แปดจุดสอง ล้านตันจากเดิมคาดการไว้ที่ เจ็ดจุดห้า ล้านตัน อธิบดีกรมการค้าต่างประเทศบอกว่าต้องติดตามมาตรการส่งออกข้าวของอินเดียซึ่งรัฐบาลอินเดียอาจผ่อนคลายมาตรการควบคุมการส่งออกข้าวก่อนผลผลิตข้าวฤดูการผลิตหลักจะออกสู่ตลาดในเดือนตุลาคม สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบเจ็ด และคาดการปริมาณผลผลิตข้าวของประเทศผู้ส่งออกข้าว คือเวียดนาม ปากีสถาน เมียนมา กัมพูชา มีแนวโน้มเพิ่มขึ้น ส่งผลให้มีผลผลิตข้าวในตลาดโลกเพิ่มขึ้น และมีการแข่งขันด้านราคาค่อนข้างสูงนอกจากนี้ปัจจัยเสี่ยงจากความขัดแย้งเชิงภูมิรัฐศาสตร์ที่อาจส่งผลกระทบต่อราคาสินค้ากลุ่มพลังงาน และสถานการณ์ความผันผวนของค่าระวางเรือที่กระทบต่อต้นทุนการขนส่ง ล้วนเป็นปัจจัยท้าทายที่อาจส่งผลกระทบต่อการส่งออกข้าวไทยในช่วงครึ่งปีหลัง อธิบดีกรมการค้าต่างประเทศบอกด้วยว่าจะเดินหน้าส่งเสริมตลาดเพื่อกระตุ้นให้ข้าวไทยอยู่ในกระแสและเป็นที่จดจำเพื่อให้ผู้นำเข้านั้นนึกถึงการนำเข้าข้าวจากไทยเป็นลำดับต้นๆ โดยในช่วง ห้า เดือนสุดท้ายของปีนี้มีแผนจัดกิจกรรมผลักดันการส่งออกข้าวไทย อย่างเช่นงาน The Rice Networking Forum สองพันยี่สิบสี่ เชิญผู้เชี่ยวชาญในวง วงการค้าข้าวโลกมาพบปะแลกเปลี่ยนข้อมูลสถานการณ์ตลาดข้าวและกระชับความสัมพันธ์กับเครือข่ายพันธมิตรคู่ค้าข้าว ลงพื้นที่จัดสัมมนาถ่ายทอดข้อมูลแนวโน้มความต้องการข้าวในตลาดโลกให้แก่ผู้ปลูกข้าวเพื่อส่งเสริมให้เกษตรกรผลิตได้ตรงตามความต้องการของตลาดมากขึ้นค่ะ
และนี่คือทั้งหมดของสรุปสถานการณ์ข่าวรอบวันทันเหตุการณ์ในช่วงเย็นวันนี้นะครับ ขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมในทุกช่องทาง ขอบคุณข้อความที่ส่งมาแสดงความคิดเห็นในประเด็นข่าวทาง Facebook ของ News One กันด้วยนะครับ ในช่วงเวลานี้พี่จิรัติกรผมแจ็ครณชาติและทีมข่าวลาไปแล้ว สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ